พ่อพันธุ์พี่น้อง พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นี่ โอ้ย อ้วนพุ้นเนาะ มันอ้วนบ่นี่ พ่อบักหยัง พ่อมัน ลูกบักหยัง
เงินอุทัย
โอ้ สายเงินอุทัย ลูกเงินอุทัยเลยบ่
แม่นแหละ
โอ้ เงินอุทัย
ลูกเงินอุทัย
สูงเท่าใดนี่ ความสูงมันไหม
ประมาณ 50 กว่านี่แหละ
150 กว่าพี่น้อง ควายจักปีเหรอ
หาก็ 30 เดือน
ควายได้ 30 เดือนว่าซั่นพี่น้อง โอ้ ใหญ่เด้ แข้งขาใหญ่ ตอนนี้เปิดรับผสมแล้ว
ครับ
ผสมแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ลูกเพิ่นพี่น้อง เป็นควายสายเงินอุทัยเพิ่นว่า ลูกเงินอุทัย ความสูง 150 โอ้ หางยาว อ้วนดี สมเทื่อละจักพันล่ะ
1,500 ครับ
โอ้ สม 1,500 จักเทื่อนี่
เอาจน
เอาจนติด
อันนั้นเอาจนติดโลดไป
เออ เพิ่นว่าเอาจนติด
เอาง่ายๆโลด
เจอแม่มันแล้วบ่ติดง่ายเด้
เออ เจ้าจะเอามาเท่าไหร่ก็ได้ ค่อยมีเว้าเผือ
โอ้ เอาให้ติดเลย เพิ่นว่า 1,500 พี่น้องมา แต่ว่าให้มาเอง
ครับ ครับ
ต้องมาเอง เพราะว่าเฮาไปบ่ได้ บ่มีรถแก่
ครับ
นี่พี่น้อง พ่อพันธุ์ของพ่อใหญ่ตึง
ครับ
บ้านโนนขมิ้นบ่
บ้านขมิ้น
บ้านขมิ้น
หมู่ 3
หมู่ 3 ตำบลขมิ้น
วังยาง พรรณา อำเภอพรรณา
ตำบลวังยางบ่นี่
ครับ
โอ้ ตำบลวังยาง อำเภอพรรณา จังหวัดสกลนครพี่น้อง อยู่ทางพ่อใหญ่ตึง เพิ่นมีควายผสมพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากผสมพันธุ์พี่น้อง เพิ่นว่าผสมจนติด เพิ่นว่า 1,500 ราคาผสม พ่อพันธุ์น่ะเป็นสายเงินอุทัย นี่ ได้ 30 เดือน
แม่มันน่ะ เป็นปังแปดริ้ว
โอ้ แม่นั่นปังแปดริ้ว
ครับ
พ่อเป็นเงินอุทัย
เออ
นี่พี่น้องงามๆเลย 1,500 พี่น้อง ประกันจนติด ผู้ใดสนใจก็อยากเข้ามาสม มีเบอร์บ่ เบอร์โทร ศูนย์ยังจำได้บ่ เบอร์โทร
เบอร์โทรก็เอานำ
อ๋อ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เพราะว่าอยู่ในเครื่อง เอา ผู้ใดสนใจอยากมาสมพันธุ์ก็มาได้พี่น้อง แต่ว่าต้องแก่มาเองเนาะ
ครับ ครับ
แก่มาเอง เพราะว่าเพิ่นบ่มีรถไปพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง พ่อพันธุ์สูง 150 เบิ่งเอาโลดพี่น้อง บักใหญ่เลย ของพ่อใหญ่ตึง บ้านขมิ้น ตำบลวังยางเนาะ
ครับ
อำเภอพรรณา จังหวัดสกลนครพี่น้อง ผู้ใดอยากสมพันธุ์แล้วก็มาเลยพี่น้องเด้อ เทื่อละ 1,500 เอา มาเลยพี่น้อง ให้ลูก มันสมจักเทื่อไปนี่
ฮะ
ได้สมจักเทื่อไป
ผสมแม่นั่นแหละ
โอ้ ติดไป
ได้ประ 6 เดือน 7 เดือนแล้ว
โอ้ สมแล้วพี่น้อง ได้ 6-7 เดือนแล้ว
เออ
สมเป็นแล้ว เอา ผู้ใดสนใจจั่งโทรมาสอบถาม เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้พี่น้อง